นี่เป็นเซตที่ลูกค้าสั่งไว้ เป็นงานพุทธศิลป์องค์พระองค์น้อยๆจำนวน ห้า พระองค์นะคะ ก็เป็นงานที่เพิ่งส่งตรงมาจากประเทศเนปาลจากเมืองปาฏันค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวในแต่ละพระองค์ว่ามีพระนามไหนบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นจากองค์กลางนี้เลย นี่ก็คือพระอมิตายุสโพธิสัตว์นะคะ เอ่อ เห็นรายละเอียดเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดของพระองค์ก็ออกมาสวยงามนะคะ นี่เป็นงานทองแดง งานทองแดงนะคะ นี่ องค์น่ารักนะคะ สวยน่ารักรายละเอียดครบครบถ้วนนะคะ ถัดมานี่ก็พระวัชรสัตว์นะคะ นี่ ชอบงานของช่าง ประจำที่เราได้สั่งกันมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับงานองค์พระเล็กๆ องค์น้อยๆนี้นะคะ ก็ เขาลงรายละเอียดได้แบบสวยงามเลยนะคะ แต่ละรายละเอียดก็มาเก็บมือกันอีกทีหนึ่งนะคะ มาตกแต่งมาประดับมือ มาทาสีนะคะ ก็ให้เกิด รายละเอียดที่ครบถ้วน นะคะ โอเค นี่ นี่ก็ พระวัชรปราณี อ่า ลืมให้ดู โอเค นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ รายละเอียดค่อนข้างแบบออกมาได้แบบชัดเจน แล้วก็งานชิ้นงานเล็กแต่ได้รายละเอียดนะคะ ที่แบบ ครบถ้วน แล้วก็ดู ดูคมอะค่ะ หลายท่านนะคะ สนใจถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับไซส์ หก เซน ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็ต้องบอกว่า อาจจะ ไม่แพงมากและไม่ถูกมาก ไม่ถูกเกินไปและไม่แพงเกินไปกำลังดีสำหรับงานศิลปะที่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะคะ จาก ประเทศเนปาลนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นงานที่มีความถนัดในเรื่องของการสร้างองค์พระพุทธรูปองค์น้อยๆ แล้วก็รายละเอียดงานต่างๆ ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็ต้องมองเลยว่า โอเค สมเหตุสมผล <laughs> อันนี้ก็คือพระมัชฌุศรีโพธิสัตว์ นี่ ให้ชมให้ชม ก็มาทุกรอบก็เรียกว่าเป็นของประจำของทางเพจเลย เราก็จะพยายามมีมาเติมโดยตลอดเลยนะคะ นี่ก็องค์สัมภาระหรือว่าเท้ากูเวนนะคะ นี่ ก็เหมาะสำหรับบางท่านที่มี พื้นที่ไม่เยอะ หรือว่าวางไว้ตั้งไว้ที่โต๊ะ โต๊ะทำงานนะคะ ไว้ที่หน้ารถ หรือไว้พกพา หรือไว้ตามจุดตามที่ที่มีพื้นที่ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็สามารถตั้งองค์ องค์พระพุทธรูปองค์แทนพระองค์ต่างๆนะคะ รูปแทนพระองค์ต่างๆในหลายๆพระองค์ได้นะคะ ซึ่งของเราก็จะมีหลายพระองค์มากเลยนะคะ หลักๆก็สิบกว่านะคะ ก็จะมีองค์พุทธะด้วย แต่ว่าพุทธะรอบนี้ก็ไม่มีมาเข้ามานะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะนำเข้ามาอีก อย่างองค์พระโพธิสัตว์ พระธรรมองค์ธรรมบาล หรือว่าพระแม่ตาลาเราก็จะมีนะคะ ก็สวยดีนะคะ ออกมาแบบ นี่เป็นรูปเคารพที่ได้รายละเอียด แล้วก็พื้นที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค ก็จะส่งมอบนะคะ ไปให้กับลูกค้า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ